ครับ สวัสดีป้อแม่ปี้น้องในเขตเทศบาลตำบลบ้านกลาง ตี้ฮับฟังรายการเสียงตามสายจากทางเทศบาลในวันนี้นะเจ้า วันนี้เสียงตามสายจากทางเทศบาลมาส่งกระจายเสียงในวันอังคารที่ 10 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2567 วันนี้ตรงกับขึ้น 8 ค่ำเดือน 12 เหนือนะเจ้า เป็นวันพระวันศีลตวยนะเจ้า สำหรับวันนี้ ก็หลังจากตี้เข้าวัดเข้าวากั๋นนะเจ้า ทำบุญตักบาตรกั๋นเป๋นตี้เรียบร้อยแล้ว ก็มาติดต๋ามฮับฟังข่าวสารจากทางเทศบาลกั๋นนะเจ้า ในช่วงแรกนี้นะเจ้า ก็มีข่าวสารจากทางเทศบาลตี้จะมาประชาสัมพันธ์หื้อกับป้อแม่ปี้น้องทุกๆ ท่านได้ฮับทราบกั๋น ในข่าวแรกนี้นะเจ้า ก็จะเป๋นผลก๋านแข่งขันนะเจ้า จักรยานขาไถ หรือว่าไบค์บาลานซ์นะเจ้า เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาส 72 พรรษานะเจ้า หรือว่าครบ 6 รอบนั่นเองนะเจ้า ทางเทศบาลเฮานะเจ้า โดยนำน้องๆ นะเจ้า น้องนักเรียนของโรงเรียนเทศบาล 1 บ้านกลางนะเจ้า ตี้ได้ผ่านก๋านคัดเลือกในระดับจังหวัดนะเจ้า สองคนนะเจ้า สองคนตวยกั๋นนะเจ้า ประเภทชายและประเภทหญิงในรุ่นของอายุ 6 ปี๋นะเจ้า ได้ไปร่วมก๋านแข่งขันจักรยานขาไถตี้จังหวัดสมุทรปราการนะเจ้า ผลก็เป๋นตี้น่าชื่นชมยินดีนะเจ้า ตี้น้องๆ ของเฮาได้เข้าร่วมก๋านแข่งขัน ได้ไปฝึกประสบการณ์ ได้ฮับประสบการณ์นะเจ้า ถึงแม้ว่าจะบ่ได้เหรียญทองปิ๊กมานะเจ้า หื้อกับหมู่เฮาทุกๆ คนเนี่ยนะเจ้า แต่ถือว่าน้องได้ผ่านเข้ารอบนะเจ้า เข้าสู่ก๋านแข่งขันในระดับประเทศนะเจ้า น้องมะยิงนะเจ้า น้องมะยิง เด็กหญิงนะเจ้า เด็กหญิงณัฐวดี ราชคมนะเจ้า น้องสามารถผ่านเข้ารอบไปจ๋นเถิงรอบชิงชนะเลิศเลยนะเจ้า แต่ว่าก็มาได้อันดับตี้ 7 ตี้ 8 เนี่ยนะเจ้า ก็ถือว่าเป๋นผลงานตี้น่าชื่นชมยินดีนะเจ้า สำหรับก๋านแข่งขันระดับประเทศนะเจ้า ส่วนน้องภูมิพัฒน์ ประเสริฐสังนะเจ้า น้องก็ผ่านเข้าในรอบรองชนะเลิศนะเจ้า ก็ถือว่าทั้งสองคนนะเจ้า ก็ได้สร้างชื่อเสียงหื้อกับตั๋วเองนะเจ้า ได้ฮับประสบการณ์ ได้ ผ่านในส่วนของกิจกรรมนะเจ้า ตี้เป๋นก๋านพัฒนาในเรื่องของร่างกายและจิตใจ๋ของน้องนะเจ้า ก็คิดว่าน้องทั้งสองคนทำได้ดีที่สุดแล้วนะเจ้า ในโอกาสตังหน้านะเจ้า ก็คิดว่าน้องก็คงจะนำประสบการณ์นี้ไปพัฒนาตัวเองในโอกาสต่อไปนะเจ้า สำหรับก๋านเจริญเติบโต เพราะว่ากำลังอายุแค่ 6 ขวบเองนะเจ้า ยังคงมีประสบการณ์ในก๋านเรียนรู้จากโลกใบนี้แหมนักเลยทีเดียวเจ้า ก็ต้องขอชื่นชมน้องทั้งสองคนตวยนะเจ้า แล้วก็สำหรับกิจกรรมของทางเทศบาลนะเจ้า ในช่วงนี้ก็เรื่องของก๋าน <coughs> ออมนะเจ้า ก๋านออม โดยเฉพาะก๋านสมัครเป๋นสมาชิกของกองทุนสวัสดิการชุมชนนะเจ้า เป๋นกองทุนออมวันละบาท อันนี้ก็ยังคงเปิดฮับสมาชิกนะเจ้า ท่านใดอยากจะเข้าร่วมนะเจ้า ในเป๋นสมาชิกของกองทุนสวัสดิการชุมชน เพื่อรับสิทธิสวัสดิการตึง 10 กว่าด้านนะเจ้า ท่านสามารถไปรับบริการ ไปขอใบสมัครนะเจ้า เพื่อเข้าร่วมในกองทุนได้นะเจ้า เฮามีสวัสดิการมอบหื้อกับสมาชิกหลายสวัสดิการ บ่ว่าจะเป๋นเรื่องของด้านก๋านศึกษา เรื่องของก๋านเกิดนะเจ้า เรื่องของก๋านบวช เรื่องของก๋านเก๋ณฑ์ทหาร ก๋านแต่งงาน ก๋านขึ้นบ้านใหม่ ก๋านเจ็บป่วย นอนโรงพยาบาล ก๋านเสียชีวิต เรื่องของตี้อยู่อาศัยนะเจ้า แล้วก็เรื่องของก๋านจ้วยเหลือกับผู้ตี้ประสบปัญหาทางด้านสังคมนะเจ้า ถือว่าเป๋นกองทุนนะเจ้า ตี้ออมแค่วันละบาท เดือนนึ่งก็ 30 31 บาทนะเจ้า แล้วก็ยังได้รับสวัสดิการ ถือว่าเป๋นองค์กรหรือว่าเป๋นกองทุนตี้คืนกำไรนะเจ้า หื้อกับสมาชิกนะเจ้า ได้อย่างดีเลยทีเดียว ดังนั้นถ้าหากว่าท่านใดตี้ยังบ่ได้สมัครเป๋นสมาชิกก็สามารถติดต่อสมัครได้นะเจ้า ติดต่อสมัครได้ตี้ไหนพ่องนะเจ้า ก็ตี้กองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลบ้านกลางเฮา แล้วก็ตี้คณะกรรมการกองทุนสวัสดิการชุมชนทั้ง 12 หมู่บ้านนะเจ้า ก็เป๋นตั๋วแทนนะเจ้า ในก๋านรับสมัครสมาชิกนะเจ้า ก็ค่าแรกเข้าก็บ่แปงเลยนะเจ้า สำหรับก๋านสมัครสมาชิกแรกเข้านะเจ้า แล้วก็เตรียมเอกสารหลักฐานนะเจ้า ก๋านสมัคร ใบสมัครนะเจ้า สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน ค่าธรรมเนียมแรกเข้าแค่ 50 บาทนะเจ้า แล้วก็มีค่าสมทบรายเดือน 30 บาทเนาะ อันนี้ก็ถ้าหากว่าสนอกสนใจ๋ก็ติดต่อได้ตี้คณะกรรมการของหมู่บ้านได้เลยนะเจ้า มาถึงข่าวในเรื่องของ ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพทางการเคลื่อนไหวนะเจ้าเฮาฮื้อบริการกับสมาชิกนะเจ้ากับพี่น้องประชาชนในตำบลบ้านกลางเฮาทุกวันพุธนะเจ้าก็ยังคงเปิดให้บริการสำหรับ ท่านที่มีปัญหาทางด้านการเคลื่อนไหวนะเจ้าอยู่บ้านเป็นอาจจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าอาจจะเป็นผู้ที่บ่ค่อย ใจร่างกายบ่ค่อยได้คล่องอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเคลื่อนไหวนะเจ้าถ้าอยู่บ้านง่อมนะเจ้ามานะเจ้ามาปะเจ้าหมู่ได้นะเจ้ามารับบริการเฮามี เครื่องกายภาพเฮามีอสม.มีนักกายภาพนะเจ้าคอยให้คำแนะนำในเรื่องของสุขภาพนะเจ้าเฮาจะดูแลสุขภาพของเฮาได้จะใดนะเจ้า ก็ท่านที่เคยมารับบริการแล้วท่านรู้ดีนะเจ้าจะได้ฝากจวนเจ้าหมู่มาตวยถ้าหากว่า ยังมีท่านใดที่สนใจอยากจะรับการฟื้นฟูสมรรถภาพของตัวเองนะเจ้า เป็นการให้บริการฟรีนะเจ้าและยังมีรถรับส่งให้ตวยเนาะสำหรับท่านที่บ่สะดวกนะเจ้าดังนั้น ถ้าอยากจะลองผ่อนะเจ้ามาลองผ่อมาแอ่วกอยเนาะเนี่ยนะเจ้าอยู่ที่ ภายในศูนย์กีฬาและนันทนาการจามเทวีที่ศาลาทรงไทยนะเจ้าอาคารศาลาทรงไทยตรงหั้นปื้นกันล่างนะเจ้าสะดวกนะเจ้าแล้วก็บรรยากาศก็เย็นสบายนะเจ้าเฮามีกายอุปกรณ์ให้หลายชนิดเลยทีเดียวนะเจ้าดังนั้นมาพอนะเจ้าแล้วก็สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะเจ้าลงชื่อแล้วก็มาเข้าร่วมกิจกรรมกับเฮาได้เฮามีกิจกรรม ทุกวันพุธสำหรับศูนย์ สมรรถภาพทางการเคลื่อนไหวนะเจ้าที่เฮาเปิดให้บริการกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านกลางนะเจ้าสามารถมารับบริการได้นะเจ้า มีข่าวประชาสัมพันธ์จากทางโรงพยาบาลลำพูนนะเจ้าเปิ้นเปิดเชิญชวนให้บริจาคโลหิตนะเจ้าในเดือนกันยายนนี้ก็มีห่วงเวลาที่ เป็นการให้บริการนะเจ้าสำหรับท่านใดที่ประสงค์อยากจะบริจาคโลหิตนะเจ้า วันพุธวันที่11นะเจ้าก็จะไปรับบริจาคโลหิตที่บริษัทฮิตาชินะเจ้า ฮิตาชิเอสติโมนะเจ้า แล้วก็วันที่13ที่บริษัทฮานาไมโครอิเล็กทรอนิกส์นะเจ้าวันที่17บริษัท KEC วันที่22ศูนย์การค้าแจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์นะเจ้าวันที่24บริษัทฮานาไมโครอิเล็กทรอนิกส์ที่เครือสหพัฒน์นะเจ้าแล้วก็วันที่26ที่ว่าการอำเภอลี้นะเจ้าหรือถ้าบ่สะดวกในช่วงเวลาดังกล่าวก็ไปที่โรงพยาบาลลำพูนก็ได้นะเจ้าเรื่องของการบริจาคโลหิตนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะเจ้าเพราะว่า ธนาคารเลือด หรือว่าธนาคารโลหิตของโรงพยาบาลของสภากาชาดไทยก็ค่อนข้างตี้จะเขียมนะเจ้า เขียม มีปริมาณของโลหิตค่อนข้างน้อยนะเจ้า เวลาเกิดเหตุตี้ผู้ป่วยเปิ้นจะต้องใจ๊โลหิตก็ได้มีก๋านประชาสัมพันธ์เอิ้นมาตางเพจเฟซบุ๊กต่างๆ นะเจ้า ขอรับบริจาคโลหิตหื้อคุณคนนั้นนายคนนี้เนาะ เพราะว่ามันบ่มี ในธนาคารมันบ่มีเลือดในสต็อกนะเจ้า ดังนั้นก็เลยต้องมีก๋านประชาสัมพันธ์เนี่ยนะเจ้า ก็ดังนั้นก็ขอเชิญชวนท่านใดตี้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยากจะร่วมบริจาคโลหิตก็ไปได้ตี้โรงพยาบาลละปูน หรือนะเจ้า วันตี้ 22 นะเจ้า วันตี้ 22 กันยายนนี้ตี้ศูนย์การค้าแจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์ก็มีก๋านรับบริจาคโลหิต เริ่มตั้งแต่เวลา 9 โมงนะเจ้า ตี้แจ่มฟ้าวันตี้ 22 เริ่ม 9 โมงเกิ่งจ๋นเถิงบ่าย 3 โมงเลยนะเจ้า มาเถิงข่าวเรื่องของกิจกรรมงานบุญนะเจ้า กิจกรรมทำบุญในวันนี้นะเจ้า วันนี้มีกิจกรรมโครงการธรรมสัญจรนะเจ้า ตี้วัดค้องคำ ต๋ามโครงการธรรมสัญจรเพื่อความปรองดองสมานฉันท์นะเจ้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษานะเจ้า วันนี้เป๋นวันสุดท้าย เป๋นนัดสุดท้ายนะเจ้า ของก๋านร่วมกิจกรรมฟังเทศน์ฟังธรรมกั๋นนะเจ้า ก็จะได้ปะกั๋นแหมรอบก็คือปี๋หน้าเลยทีเดียวนะเจ้า ดังนั้นวันนี้นะเจ้าก็ขอเชิญชวนปี้น้องพุทธศาสนิกชนร่วมไปฟังเทศน์ฟังธรรมตวยกั๋นนะเจ้า ตี้วัดค้องคำ เริ่มเวลา 6 โมงแลงเป๋นต้นไปนะเจ้า แล้วก็ตี้วัดร่องส้าวนะเจ้า จะมีงานทำบุญอายุวัฒนมงคลนะเจ้า ของหลวงพ่อพระครูสุภัทรกิจจาภรณ์นะเจ้า ในโอกาสทำบุญอายุวัฒนมงคลครบ 6 รอบ 72 ปี๋นะเจ้า ในวันตี้ 18 19 กันยายนนะเจ้า ซึ่งในงานก็จะมีก๋านแข่งขันบอกไฟดอกตวยนะเจ้า บอกไฟดอกจะมีก๋านแข่งขันกั๋นในคืนวันตี้ 19 กันยายนนะเจ้า เป๋นก๋านแข่งขันบอกไฟดอกประเภทสเปรย์ชนิดโลดโผนนะเจ้า ความยาวบ่เกิน 30 เซนนะเจ้า รางวัลตี้ 1 นะเจ้า 3,000 บาท รางวัลตี้ 2 2,000 บาท รางวัลตี้ 3 1,000 บาท รางวัลตี้ 4 500 บาท รางวัลตี้ 5 500 บาท รางวัลตี้ 6 600 บาท แล้วก็รางวัลตี้ 7 ก็ 500 บาทนะเจ้า รางวัลตี้ 4 เถิงรางวัลตี้ 7 500 บาทนะเจ้า ก็มีกฎกติกาก็คือห้ามคาด ห้ามฮอง ห้ามยัดไส้บอกไฟนะเจ้า เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอันตราย แล้วก็ กรรมการตัดสินถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะเจ้าห้ามไห้ห้ามฮ้องห้ามจ่มเนี่ยนะเจ้าเปิ้นว่าจะอี้เนาะสนใจก็นำบอกไฟมาลงทะเบียนลงเส้นกันได้นะเจ้าวันที่19กันยายนตั้งแต่ทุ่มกึ่งเป็นต้นไปนะเจ้าในงานอายุวัฒนมงคลของหลวงพ่อท่านพระครูสุภัทรกิจจาภรณ์นะเจ้าก็ท่านใดเป็นเซียนบอกไฟเนาะอยากจะลองฝีมือนะเจ้าห่างหายไปเมินเนี่ยนะเจ้าบ่ค่อยได้เล่นกันบ่ค่อยได้ยะกันก็ ไปลองฝีมือกันได้นะเจ้างานวันนี้วันที่19กันยายนนี้เจ้า วันนี้เวลาของการส่งกระจายเสียงตามสายจากทางเทศบาลตำบลบ้านกลางก็หมดเวลาลงแล้วนะเจ้ามาปะกันได้ใหม่ในวันพุธ หลังเคารพธงชาติ8โมงเช้านะเจ้าวันนี้ข้าเจ้าพิมพ์ผกาต้นแก้วทำหน้าที่ผู้ประกาศต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไปก่อนนะเจ้าวันนี้ลาไปด้วยเวลาเพียงเท่าอี้สวัสดีเจ้า